สวัสดีค่ะ บ้านแปลงสวยบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ แต่ไม่ไกลความเจริญนะคะ ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะกำลังมองหาซื้อที่ดินซื้อบ้านกันอยู่นะคะ แปลงนี้พร้อมอยู่แล้วนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดินขนาด 100 ตารางวา เป็นบ้านใหม่ด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่นเพียง 600 เมตรเท่านั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีสระว่ายน้ำด้วย มีโรงจอดรถและแถมแอร์ให้ 2 เครื่องเลยค่ะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยะไซ อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มปตท.โลตัส ตลาดสด 600 เมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลหนองยะไซ 1 กิโลเมตร ห่างจากวัดหนองทราย 10 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสามชุก 18 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลเมตรนะคะ 1,490,000 บาทค่ะ บ้านใหม่พร้อมที่ดิน 100 ตารางวา คุ้มๆเลยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ก่อนค่ะ เพื่อชมสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยตนเองนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ